ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเกมนี้มันคือเกมที่จะปลุกความเร้าใจในตัวคุณได้ เราจะพบว่าเกมนี้แม่งหาห้องโคตรไวเลยแป๊บเดียวแม่งหาได้หลายคนเลยนะสิ่งที่โชคดีที่สุดของเกมนี้ก็คือการที่มันสุ่ม map ที่เล่นง่ายที่สุดให้กับเรา ถ้ามันสุ่ม map ที่อุบาทว์มาให้มึงก็เตรียมตัวลาโลกได้เลย โอเคมันสุ่ม map นี้มาให้กู ผมมีความลับจะบอกนะกัปตัน กูเล่นแบบนี้ไม่เป็น พอเวลานับถอยหลังแม่งหมดลงแม่งก็ลุมอัดกันอย่างนี้วิ่งเหมือนแบบจะไปประท้วงข้าวเหนียวขึ้นราคาไอ้เหี้ยเป้าหมายของกูคือการได้ที่หนึ่งแต่ว่ากูน่าจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วล่ะไก่แค่เล่นได้ผ่านแล้วก็ได้ที่หนึ่งมันไม่ได้ยากอะไรเลยเว้ย โอเคยากแล้ว แล้วกูก็ได้ไปสังเกตไอ้หนุ่มเท้าไฟที่แม่งวิ่งแล้วเท้าแม่งติดเป็นไฟ อีหานี่แม่งจ้องจะกอดกูนั่นน่ะ เพียงแค่เราผ่านจุดนี้ไปได้เราก็จะสามารถเข้าเส้นชัยได้อย่างปลอดภัย แค่กูหลบให้ได้ทุกอย่างก็น่าจะโอเค ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยเป้าหมายของเราคือการไปที่เด้งดึงเพื่อที่จะเด้งไปที่เส้นชัย ซึ่งคราวนี้แหละกูต้องทำได้เว้ยกู กู กูทำได้ กูเก่ง กูเพิ่งจะมาสังเกตตอนจบว่าไอ้นี่มันไม่ได้วิ่งเป็นไฟแต่แม่งวิ่งเป็นกล่องของขวัญ ไอ้พวกที่มัน skill ไม่ถึงมันก็จะตกลงไปตามระเบียบ สิ่งที่รู้ที่สุดในเกมนี้ก็คือการสุ่ม map เงา map ส้นตีนอะไรให้กูนี่แต่แม่งสุ่มมานี่กูไม่เคยเล่นสัก map เลย เราจะสังเกตได้ว่ารอบนี้มันจะนับคนเข้าเส้นชัยแค่แปดคนเท่านั้น ต่อให้กูจะเด้งสูงแค่ไหนกูก็ไม่มีวันตกหรอกเว้ยเพราะกูไม่ใช่ตัวประกอบ พวกตัวประกอบส่วนใหญ่มักจะไม่มี skill ในการอยู่รอด กูคงไม่ได้ตาฝาดหรอกใช่ไหมเมื่อกี้นี้ รู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากเลยที่กูสามารถเข้าเส้นชัยเป็นคนที่หนึ่งได้ ว่าไงไอ้หอย แล้วมันก็แน่นอนอยู่แล้วเว้ยผู้ชนะเท่านั้นที่จะอยู่รอด พอกูเห็นด่านเท่านั้นแล้วกูแม่ง very fucking งงเลย ลาวาแม่งเต็มไปหมดเลยหอย จากการคาดคะเนของผมแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องห้ามโดนลาวาและไอ้พื้นพวกนี้มันจะจมลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีพื้นใหม่ออกมาซึ่งมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าขึ้นไม่ทันก็คือจบเฮแค่นั้นแหละงานนี้แม่งจะดันกูตกไอสัตว์นี่แล้วจู่ๆกูก็มาถึงจุดที่กูไม่สามารถปีนถึงได้ แล้วกูก็ตาย ใช่ แล้วมันก็ตายห่ากันหมดเลย